แล้ววันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับ
วิเคราะห์พรีเมียร์ลีกนัดแรกใช่ไหมพี่
วิเคราะห์ก็มันซึมกันยังไงให้เศษถุงยางมันติดอยู่ในนั้น
ผมก็สงสัยเหมือนกัน
สงสัยว่าทำยังไงถึงติดอยู่ในนั้น
สงสัยว่ารายการเราแม่งจะ8 EP แล้วไอ้เหี้ยเนี่ยสปอนเซอร์ไม่มาร์กดิ
เพราะเราเป็นกันอย่างนี้ไง ไอ้เบนซ์ศรีราชามึงดูกูอยู่มึงเอาไปเลยอินกูอินคลิปวิดีโออะตามดีกว่าหาเรื่องใส่ตัวไม่เลิกเลย
โอ้ย เดี๋ยวพี่เขาตามหาแล้วแล้วกระทืบบ้านพี่นิกนี่อยู่พระ
เดี๋ยวบ้านผมอยู่ปลอยแปดเขมรข้ามไปเลยวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ไม่ ครับ ไอ้เหี้ยเปิดรายการสวัสดีเป็นทางการสวัสดีครับผมเบลขอบสนาม
สวัสดีครับ ผมนิค NRsports ครับและนี่ก็คือรายการ
ขอบสนามอย่าถามชื่อ EP ที่3
พูดชื่อรายการอีกทีก็งงตัวเองอะไม่ต้องมีซะดีกว่าตอนนี้เนี่ยเชื่อได้ว่าคอบอลทุกคนขอบตานี่เริ่มคล้ำละ
พอดูบอลนอนดึก
โดนเมียต่อยตาครับ <laughs> ดูบอลดึกได้แหละแล้วยิ่งแบบว่าเกมแต่ละเกมนี่มันช่าง5ดาวสนุกสนานเหลือเกินแล้วก็แน่นอนครับศักราชของฟุตบอลกำลังจะเริ่มต้นใหม่นะครับพรีเมียร์ลีกเขาจั่วมาให้แล้ววันนี้นะครับเราเนี่ยจะมาพูดถึงสถิติต่างๆที่มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในฤดูกาล
โอ้โห ครับผม
2016-2017
หมายความว่ามันยังไม่เกิดหรอกแต่มันมีโอกาสที่จะเกิด
ใช่ แล้วถ้าเกิดทำได้นี่เจ๋งทุกคนแล้วอันนี้ไม่ใช่เฉพาะพรีเมียร์นะเราไปทั่วเลย
ครับผม ออกไปทั่วเลยนะฮะเหมือนที่พี่ที่ไปทั่วเลยใช่ไหมพระรามเก้าก็ไปเพชรบุรีก็ไป
นะครับ ใช่ครับ ครับ ครับแล้วทำไมมึงไม่ห้ามอะครับ
นะครับผม ก็ผมไปอยู่ข้างๆพี่เลยนั่งอยู่เบาะข้างนั่งดู สถิติมีมากมายเลยพี่เริ่มกันที่คนแรกเลยดีกว่าครับพระเอกของแฟนเพจเลยดีกว่าคริสเตียโน
ครับ
Ronaldo
CR7 สุดยอดผู้รักษาประตูนะครับ
เฮ้ยสุดยอดกองหน้า
อะไรของกูวะ สุดยอดนักเตะที่มีลุ้นทำประตูอยู่
อ๋อ
กูผิดเอง ตอนนี้เนี่ยคริสเตียโน Ronaldo นะครับทำประตูให้กับราชาชุดขาวเรอัลมาดริดไปทั้งสิ้นแล้ว364ประตู
เช็ดเคยิงไปแล้ว360
ใช่
เมตร
มีแค่มึงเท่านั้นแหละที่ทำได้
โอ้ ไม่ใช่โดทำไม่ได้
ใช่ฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับมีโอกาสสูงที่เขาจะยิงทะลุ 400 ประตูเพราะว่ามันเพิ่งมีสถิติถ้าย้อนไปดูเนี่ยนะครับจะจำได้ที่เราเคยบอกว่า Ronaldo ยิงเกิน 50 ประตูมาแล้ว 6 ฤดูกาลติด
โหดสัตว์รัสเซียอันเนี้ย
ฉะนั้นปีนี้เนี่ยถ้าโดยิงเกิน 50 อันดับแรกเลยโดจะทำลายสถิติโลกเป็น 7 ปีติด
7 ปี ปีละ50 เมตร
เขาไปเจ็บนัดชิงเลยนะคนจำได้
ครับผมนัดชิงยูโร 2016
เชื่อได้ว่าคนอย่างโดเฮียอะไรมันก็เหนือความคาดหมายตอนเจ็บเขาบอกพัก 4-5 เดือน
ครับผม
ล่าสุดแม่งวิ่งวอร์มไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งมี healing factor
คือเป็นสุดยอดมนุษย์จริงๆไม่แข็งก็มีอะไรได้
เดี๋ยว
มันพยายามจะ
ไม่ฟิต
ใช่ไม่ฟิตก็เล่นได้กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงก็วิ่งได้
ครับผม ครับผมมีไปถ่ายรูปกับ UFC
ถ่ายกับน้ำผลไม้ ไม่ใช่
ไม่ใช่ UFC วงการมวยไอ้มวยกงอะ
อ๋อ อันนี้เมียไซได้
Fighting
ใช่เรื่องไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ครับ
ก็ยังมีสถิติอาจจะกลายเป็นนักเตะคนแรกที่ทำได้ถึง100 ประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
หลายๆคนรู้นะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยคริสเตียโน
ครับผม
Ronaldo เป็นเจ้าของสถิติดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลไม่ใช่ว่ายิงข้ามคานนะ
ไม่ใช่
หมายถึงว่าจำนวนเยอะ
มีประตูสูงสุด
ในเกมยุโรปเนี่ยนะครับโดก็มีสิทธิ์ที่จะทะลุ100ประตูเหมือนกันอย่างที่ผมเคยบอกนะว่าเราโชคดีที่อยู่ในยุคนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ย MESSI กับ
ครับผม ครับผม
Ronaldo 2คนเบียดกันอยู่ลาอูลนิสลอยครองสถิติกันมานานโคตรเซ็งไอ้2คนนี้เลยอยู่ดีแซงกูดื้อๆเลยนะครับ
ไอ้เหี้ยแม่งเขาเล่นมาเป็น10 ปีอ่ะ
แล้วเราดูได้ช่วงอายุเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยที่2 คนนี้จะตีสถิติให้แตกขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม สบายบือสะดือโบอย่างแน่นอนสำหรับ Ronaldo ผมว่าเนี่ย100 ประตูคงไม่ใช่เรื่องยากอาจจะไม่ใช่ปีนี้แต่ปีหน้ายังไงผมว่าถึง
เอาจริงๆนะลุ้นให้โดเกิน50ประตูพีคเลย
ครับผมสถิติต่อไปคู่แข่งของเขา
ครับ เอาจริงเนี่ยคู่นี้เนี่ยไหนบอกดิเป็นไงสองคนนี้ส่วนตัวแล้ว Ronaldo กับ MESSI เขาเจอกันเขายังไงสวัสดี
เฮ้ยหวัดดีมึงไอ้เหี้ยมึงแดกเหล้าวะไอ้เหี้ยกูเตะบอลโอ้ยสัตว์
แฟนบอลเป็นไง มึง
โอ้ยเหี้ยมึงชอบโด้เหรอโอ้ยกากเอ้ยพี่เอากูนี่ลูกพี่กู
โดเก่งกว่าโดเก่งกว่า
MESSI ต่างดาวเว้ยเหี้ยแม่เฮ้ย
อ๋อ ไอ้เฮียก็วันนั้นมึงแม่งแย่งเด็กกูอะไอ้เบล
เดี๋ยวเราทะเลาะกันเรื่อง MESSI โด้ไอ้เหี้ยไปไหนเนี่ย
ไม่ใช่เนี่ยแหละคือตัวอย่างอย่างเขาไปเจองานลงกระดออะไรนะ
เฮ้ยบาบันลงดอ
เราก็เห็นว่าเขาทักเมีย
เดี๋ยว
MESSI ยังขอเซลฟี่กับโดอยู่เลย
ใช่
ซึ่ง MESSI บอกอ้าวไอ้เฮียซวยแล้ว
ลูกของ Ronaldo ยังชอบ MESSI เลยชอบอย่างก็ต้องไม่ชอบอีกอย่างมันไม่ใช่อะเนาะ
ใช่ ว่าง่ายๆชอบ MESSI ไม่ต้องเกลียด Ronaldo ใช่ไหมดราม่าเฉยเลยไอ้เฮีย
ไม่จำเป็น ดราม่าเลยเฮ้ยสถิติที่เขาจะทำร่วมกันมีอะไรบ้างครับพี่
เขามีจำนวน assist นี่นอกจากยิงแล้วก็ยังมี assist นี่รวม
ครับผม
Ronaldo ด้วย MESSI ทำไปแล้ว22 assist ส่ง Ronaldo ทำไป26 assist ในฟุตบอลยุโรปฉะนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็มีโอกาสที่จะทะลุ30 ซึ่งมันเป็นสถิติที่สูงสุดตลอดกาลตอนนี้อยู่ของมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน
ครับผม เอ้ย
กิ๊ก
เอ้ย
ไรอันกิ๊ก
ตำนานของแมนยูเขาครั่บ
ใช แล้วก็แน่นอนกิ๊กไม่สามารถลงมาหนีสถิติเดิมได้แล้ว
ไปไหนไปแล้วฮะทุกวันนี้เนี่ยก็อยู่กับน้องเมีย
เลิกแล้ว
พาน้องเมียไปกินข้าวครับผม
ครับ เรายังไม่จบกับสองคนนี้
ไอ้ห่าสองคนนี้เนี่ยมันเกิดมาเพื่อทำลายสถิติจริงๆนะ
แต่นี่คือเรื่องจริงนะครับสองคนนี้ MESSI อยู่บาร์ซ่า Ronaldo อยู่มาดริดผมว่าเกิน10สถิติที่สองคนนี้แซงตึบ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 
ผม ทำลายฟุตบอลในอีก20 ปีข้างหน้ามันจะเป็นเด็กรุ่นใหม่จะมาล่ากัน
ครับ เล็งไว้ MP7 Memphis Depay กูรอเฉิดฉายอยู่ไอ้สัตว์
<laughs> ทำไม ต้องเน้นถึงคนนี้จังเลย
มูรินโญ่เขาบอกว่าเด็กมันจะมาไอ้เหี้ย
อ๋อเขาบอกแล้วว่ากรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว
แต่เดปายสร้างนานกว่ากำแพงเมืองจีนอีกไอ้เหี้ยบอกตรง ตอนนี้เนี่ยนะครับ
ครับผม
MESSI ยิงให้บาร์เซโลนาไปแล้วทั้งสิ้น
456 ประตู
ปีนี้ก็มีสิทธิ์ทะลุ500ประตูเหมือนกัน
500 ประตูนั่นคือขาดอีกประมาณ40 เมตร
คือตอนนี้ความสนุกของ MESSI เนี่ยไม่ได้ทำลายใครละแต่เป็นการสร้างสถิติให้มันยิ่งใหญ่ที่สุดและต่อมาเป็น
ต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยแค่ได้ยินชื่อเนี่ยคุณก็ต้องแบบเอามืออุดจมูกแล้วเหี้ยชื่อแป้งแหม่นยิ่งหาย
ใครครับ
เวนโรคี
โอ้ยนี่มุกที่มึงเตรียมมาแต่เมื่อกี้ตอนมึงเข้ามาใกล้ๆนะรู้ขี้ชัดๆเลยตาคุณเหล่เลย
ครับผม โอ้ย
โอ้โหมึงแปรงฟันบ้างปะเนี่ย
เอ้าผมแปลก่อนนอนทุกคืนแต่ผมไม่ได้นอนมา5
อ้าว
คืนแล้วงานหนัก
5 วันที่แล้วก็โอ้ยแบวเฮียหนักกว่าตอนเมียมึงแพ้ท้องอีก นี่มึงเอาขี้ไปหมักแล้วกินเข้าไปมันโอ้โห ไม่เหม็นจริงๆหรอกมันเป็นการแสดงใช่ไหม
อ๋อ ครับผมไม่
ต่อรูคี <laughs> รูนี่เวนรูนี่นะครับนักเตะ millionaire ใช่ไหมตอนนี้
ครับผมร้านแตก
นักเตะ ไปไหนพกเป็นล้าน
ธุรกิจน่ะ ศีรษะ
เดี๋ยวนี้เขาไปเติมมานิดนึงนะฮะ
ครับผมโหเสียเงินไปหลายแสนปอนด์ทำไมไม่ได้แค่นั้นวะพี่
ตอนแรกเนี่ยรูนี่ไปทำจะเอาทรงเฟเรนี่หมอบอกโอ้ไอตัดเท่าค่าตัวป๊อกบาเลย
ครับผม แต่ต้องขายโอแทฟฟอร์ด
มึงคิดภาพลูนี่
ลูนี่ฟู
เฟลูนี่ ตอนนี้นะครับผมเวนรูนี่เนี่ยยิงให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้ว245ประตู
ครับผมขาดอีกแค่4 เม็ด
จะครบ249ประตูจบ
บ้าเลยทำลายสถิติเซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน
ถือว่าแม่งเป็นหนามยอกอกของเซอร์บ๊อบบี้เลยนะล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งทำลายสถิติในทีมชาติเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลแล้วก็ในแมนยูกำลังจะแซงนะครับ
เรียกได้ว่าสลักชื่อเป็นตำนานหัวล้านคนนี้เวนรูนี่
ก็เหมาะสมนะแต่ถามว่าปีนี้ลำบากไหมคือเชื่อนะว่าท้ายที่สุดถึงแต่อาจจะช้านิดนึงเพราะตอนนี้เขาเปลี่ยนตำแหน่งแล้ว
มีเวลาอีกตั้ง37แมตช์แหม4 เม็ดทำได้อยู่แล้วสำหรับเวนรูนี่
แต่เดี๋ยวนี้เขาไปเป็นกองกลางแล้วไงกลางอาชีพแล้วนะครับ
ต่อไปนี้มีนโยบายเลยมูรินโญ่ตั้งนโยบายได้ลูกโทษโปรดให้รูนี่
ครับ อ๋อ
ยังไงก็ถึง
ได้รอลุ้นด้วยกันว่าจะถึงหรือเปล่า
โอเค คนต่อไปครับเราย้ายไปที่ลีกบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างพี่ฟิลิปลาม
ตอนนี้เนี่ยเขาลงเล่นไปแล้ว 481 นัดหมายความว่าฤดูกาลนี้มีโอกาสที่จะเล่นจนครบ 500 นัด
500 นัดเป็นผู้เล่นที่เล่นมาอย่างยาวนานตั้งแต่หนุ่มเนี่ยตอนนี้ก็จะงอมๆละ
ยาวจริงเพราะตอนเริ่มเล่นเนี่ยเป็นฟิลิปลามตอนนี้ยาวถึงพัฒนาการแล้ว
เป็นผู้เล่นที่คืบหน้าแต่อย่าไปตอนเย็นรถแม่งติดที่ผาย
แต่ว่าถ้าเกิดไม่ป้องกันจะเป็นฟิลิปเลิมทันทีนะ
เฮ้ยโอ้โห ผมคิดถึงหนองนะภาพหนองแม่งเลย
น้อง อะไรของกูวะ
ทำไมมาขึ้นตรงนี้
โอเคเราก็ลุ้นด้วยกันนะครับผมสำหรับฟิลิปลามกับฤดูกาลนี้ยุคใหม่ของบาเยิร์นกุนซือคือ
ครับ คาโร่จะไปกุฏิครับผมโอ้
นิมนต์นะ คิดมุกอยู่
คิดมุกไว้แล้ว
โถไอสัตว์
ไอ้เอ้ยขอไป
เด็กแม่งยิ่งพูดอยู่พี่พวกมึงแม่งเล่นมุกกันจังเลย
อ้าว
รายการตลกไอ้เหี้ยจะบ้าเลยมึงขึ้นอยากจริงจังอ่านหนังสือพิมพ์อยากจริงจังหาอะไรที่จริงจังดูอันนี้รายการตลกมึงไม่ให้กูตลกจะให้กูสลดหาใครครับ เหี้ยมึงบ้าเลยขึ้น กูนั่งคิดมุกกันตั้งนานนี่เด็กบอกมึงคิดแล้วเหรอ ต่อเนื่องหลังจากเมื่อกี้ไปเดือดมาแป๊บนึงคาร์โลอันเชลติเราพูดถึงเขาไปแล้วเราต่อเนื่องกันเลยและปัจจุบันนี้คาร์โลอันเชลติเนี่ยมารับหน้าที่ต่อจากเป๊ปกวาร์ดิโอลาให้กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ
ครับ คาร์โลจะไปกุฏิ
ครับผม <laughs> เหมือนอยากเล่น อันเชลตินะครับผมฤดูกาลนี้นะครับก็แน่นอนได้สิทธิ์สำหรับบาเยิร์นไปแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลายคนจำได้ยุครุ่งเรืองของเขาก็ไอซีมิลานเขาก็เคยได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกมาแล้ว2สมัยกับเรอัลมาดริดก็ได้อีก1สมัย
เมื่อตอนล่าสุดเลยปี 2014 นี้
ฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้ถ้าเขาได้อีกจะเป็นสมัยที่4กับบาเยิร์น
ซึ่งมากที่สุดกุนซือคนไหนไม่เคยทำได้
ถามว่ามีสิทธิ์ไหมก็มีอยู่แล้วนะครับ
มีอยู่แล้วเพราะว่าบาเยิร์นเนี่ยเขาจองเลยนะประมาณรอบรองเนี่ยเข้าทุกปี
ใช่แล้วก็อันเชลติเนี่ยประสบการณ์กับฟุตบอลยุโรปเหตุผลที่เปเรสเนี่ยเซ็นเขาเข้ามาดริดนะแล้วเขาก็ทำได้
อ้าวต่อมาเราข้ามไปที่กันโชที่อาอิตาลีบ้างกับทีมนี้ครับผมกูเป็นตุ๊ด
จริงเหรออีดอก
ยูเวนตุส
ม้าลายยูเวนตุส
ครับผม
ตอนนี้คือสุดยอดทีมจริงๆครับหลังจากเป็นแชมป์กัลโช่เซเรียอาหรือว่าที่เขาเรียกว่าสกูเดโต้
ครับผม
5 สมัยติดต่อกัน
ซึ่งอินเตอร์เคยทำได้ผม
แต่รู้สึกว่าในช่วงที่อินเตอร์ได้มันจะมีปีหนึ่งที่นับปีที่ยูเวนตุสถูกปรับตกชั้นสถิติก็ถือว่าครองร่วมกัน5สมัยติดเป็นเหี้ยอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะแล้วปีนี้เนี่ยดูจากการเสริมทัพเสริมแรกเนี่ยครับโอเคเสียป็อกบาเสริมอีโกอินซึ่งมันสำคัญตรงที่ตัดกำลังจากรองแชมป์ปีที่แล้วนาโปลีมาด้วยแล้วก็เอา
เนี่ย เชี่ย ด้วย
playmaker ของโรม่ามาอีกไอ้ปานิชคือเนี่ยใครเป็นคู่แข่งกูดึงมาด้วยถ้าปีนี้เขาได้สมัยที่6มันจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ทำได้
ครับผม 6 สมัยติดครับผม
มึงไปเปิดลีกเตะคนเดียวเฮ้ยเหี้ย
ปีที่แล้วเนี่ยเริ่มต้นมาไม่ดีเสียเตเบสไปเสียวิดาวไปเนี่ยก็โอ้ไม่เหมือนเดิมแล้วพอเขาเริ่มต้นติดเครื่องตุดปุ๊บแม่งตบยาวอันดับหนึ่งยันจบ season กันเลยทีเดียว
ก็ปีที่แล้วเขาทำสถิติชนะรวด10 กว่านัดอะนะครับผมโอ้โหยิ้มเลยกูตามยูเว่ทุกนัดเลยเงี้ย
ใช่ และนี่ก็คือเรื่องของสถิติใหม่ของยูเวนตุสที่มีโอกาสเกิดขึ้นถ้าเขาได้แชมป์อีกหนึ่งสมัยในปีนี้ครับ
ปีนี้ให้จับตามองอีกหนึ่งทีมคือเอซีมิลานนะเขาว่าได้เจ้าของใหม่
รวยด้วย
รวยแต่เขือ
ไม่
ก็ซื้อทีมหมดแล้วนี่เหี้ยไม่เหลือตังค์แล้วเนี่ย
ผมรวย
ใช่
ตอนนี้รวยแต่เครือแล้วเงินซื้อสโมสรไปหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย มึงเอานักเตะไปตีบวกก่อนไอ้เหี้ยไม่มีตังค์ซื้อใหม่
ไอ้ ไม่มีตังค์ซื้อเลย
รอติดตาม
อ่ะมาถึงเรื่องของกระแสในโลกออนไลน์บ้างต้องบอกตรงๆเลยนะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมแม่งโคตรยุ่งก็เลยต้องถามดีกว่าว่า
มี
สัปดาห์นี้มีอะไรเด็ดๆมาเล่าบ้างพี่
ก็เมื่อกี้ที่เราเริ่มไปหัวรายการเป็นมาก
คือได้อ่านผ่านๆเหมือนกันประมาณว่าพี่คนนี้เขาแบบจับได้ว่าแฟนไปแบบสโมกี้ไบค์กับใครมา
ไอ้เหี้ยแม่งเป็นคำที่ไหลลื่นมากจันละบะเฮ่ทะบกิบายทะบึ้มพาซูบ้า
คือเรื่องราวเป็นยังไงพี่
ก็ไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นนะแต่ว่า
เอาง่ายๆเสือก
เสียงเรื่องชาวบ้านเฮ้ยมันมีคลิปก่อนพี่นี่สมมติเบลเป็นผู้หญิงนี่เป็นมือถือนะ
ครับผม
ดูไว้เลยนี่หน้าดอกหน้ากะหรี่ไปเอาคนอื่นมาเลิกกับกูชั่วโมงเดียวแล้วพี่คนนี้เขาน่าสงสารตรงที่ว่าเขาพูดไปเว้ยมันมีแต่ความจริงเสร็จปุ๊บพูดอยู่พี่เขาร้องไห้เอาจริงมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะความเป็นจริงเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยหลายๆคนที่ผ่านมาจะเข้าข้างผู้หญิงแต่ story เรื่องนี้ไอ้เหี้ยแม่งหักมุมเว้ยคนไม่ได้เข้าข้างผู้หญิงเลยเพราะว่าไปเอากับเบนซ์ศรีราชามาคุณ
มันได้ความเรียว ผม
<laughs> ที่มันแปลกกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะเบนซ์ศรีราชาออกมาพูดแล้วบ้ากูเป็นเกย์ไอ้เหี้ยเขาเลยไป
อ้าว
search หาเบนซ์ศรีราชาไอ้เหี้ยมีเป็นร้อย
หมายถึงคนชื่อเนี่ยนะ
ในเฟซบุ๊กเบนซ์ศรีราชามีเป็นร้อยไอ้ตัวนี้แม่งเป็นเกย์มึงจะร้อนตัวทำเหี้ยอะไรก็มึงเป็นเกย์
มันไม่เกี่ยวกับมึง
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว คนเขาก็งงว่าเฮ้ยแล้วพี่คนนี้ไปจับเมียได้ไงว่าแบบว่าไปมีอะไรคนอื่นมา
คาหนังคาเขาหรือเปล่าแบบจังหวะเปิดประตูเข้ามามึงกำลังแบบโอ้โหแม่งเล่นบริหารเอวอยู่เจ็ดเคเฮ้ย
ไม่ใช่ โอ้ถ้าอย่างนั้นก็นั่นแหละรวมด้วย tag team แล้วก็
ไอ้
คือเขาบอกว่าเขาไปเจอเศษเราเป็นกรณีศึกษานะเศษถุงยางตกอยู่ในรูเฮ้
ครับผม เชี่ย
คือที่งงที่สุดนะมึงเจอได้ยังไงก่อน <laughs> อยู่ดีกูตะลิมึงไปหาของแถวนั้น
แห ก็คือทำการบ้านตามปกติไง
ผัวเมีย
กับผัวเมียเขาก็มีการ featuring กันประจำวันอยู่แล้ว
สองเนี่ยที่สงสัยคือยังไงมึงทำให้เศษตกไปตรงนั้นเฮ้ยเหี้ยนี่อันตรายนะเด็กๆตั้งใจฟังนะถ้าเกิดอย่างนี้มันไม่ได้ป้องกันการตั้งครรภ์ไม่ได้ป้องกันโรคฉะนั้นเนี่ยคราวหน้าถ้าเกิดจะเอาให้ปลอดภัยจริงๆเนี่ย
ครับผม
ใส่แม่ง4 ชั้นเลยเหี้ย
ครับผมยิ่งหนายิ่งปลอดภัยคงอารมณ์แบบกูไม่รู้จะบอกใครอ่ะมันเป็นเรื่องของการระบายนะพี่
คือดูจากคลิปนะน่าจะพึ่งจับได้นะเวลานั้นเลย
ครับ เอาแบบว่าจับได้ปุ๊บมือถือถ่ายเลยคือแบบระบายให้โลก
ไม่ไหวแล้ว แล้วพี่เขามีความรับผิดชอบด้วยนะ
ครับ
พี่เขารู้ตัวว่าพี่เขาไลฟ์ Facebook อยู่แม้ว่าน้ำตาจะยังคลอเบ้าจะดราม่าอย่างนั้นแต่เขายังอ่านคอมเมนต์แล้วตอบได้
ครับผม
ไอ้เหี้ยนี่เรื่องจริง
performance แม้กระทั่งจะเจ็บแค่ไหนเกิดอะไรก็ไม่รู้แต่ถ้าใครถามเฟซอะไรมากูพร้อมตอบ
บอกก่อนเราไม่ได้เอาปัญหาครอบครัวคนอื่นมาตลกนะ
ครับผมเรา
เราก็มาพูดต่อคืออันเนี้ยเห็นแล้วก็แบบว่าเอาจริงๆนะมันก็แบบสะเทือนใจตอนพี่เขาร้องไห้สะเทือนใจมาก
ครับ เป็นเรื่องทางบ้านที่ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่หนึ่งครอบครัวที่เจอมันยังมีอีกปัญหามากมายหลายหลายคนเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ทำถุงยางตกไว้
ใช่ใช่ มันยังไงวะมันตกได้ยังไงวะมึงเกือบจะหล่อแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้
คือ ไอ้เหี้ย เกือบจะแรงอ่ะ
มึงอะระวังไว้ด้วยเบล
เฮ้ย ผมมันไม่เคยใส่เลย
ไม่เคยมีอะไรกับคนอื่น หมายถึงไม่เคยใส่เข้าไปเพราะไม่เคยนอกใจ
ไอ
ทำไมกูต้องช่วยมึงด้วยวะ
้เป็นพี่ชายที่น่ารัก
เอ้าไอ้เหี้ยเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมคือมันก็เป็นที่น่าสนใจแต่ผมเนี่ยอยากให้ทุกคนดูไว้จะคบกันเนี่ยก็ดูกันให้ดีๆบางคู่รักกันเร็วสุดท้ายก็เนี่ย
ครับผม ครับผม เนี่ย
แอบไปเอาคนอื่นแล้วก็อย่างเงี้ยเป็นปัญหาครอบครัว
ใช่ ตรวจเช็คให้ดีมีเมียเด็กจะไม่เด็กก็ต้องตรวจเช็คร่างกาย
นะ <laughs> มีเมียแก่อ่อนกว่าแม่1 ปี <laughs> ถอดฟันปลอม
ก่อนตายแม่ฝากไว้ให้ดูแล
เพื่อนมาบ้านเอ้าแม่สวัสดีครับแม่เยี่ยนเมียกู เดี๋ยวไอสัตว์เรามาเรื่องนี้ได้ไงเนี่ยที่มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เราหยิบมาพูดกัน
ก็ฝากให้คิดกันดีกว่าเอาง่ายๆถ้ารักกันนะครับจริงใจต่อกันดีกว่าเนาะทำอะไรก็ลบไลน์นะครับประวัติอะไรก็อย่าทิ้งไว้
ได้ ไอ้เหี้ยจะบ้าแล้วในฐานะคนมีครอบครัวนะฮะการที่เราจะตกลงปรงใจอะไรเขาสักคนหนึ่งไม่ว่าจะในฐานะแฟน
ครับผมมี ครับ
กิ๊กชู้หรือว่าแต่งงานนะครับผมเอาที่เมื่อมันพร้อมจริงๆนะครับผมเพราะว่าอย่าลืมว่าชีวิตคนเราเนี่ยสิ่งหนึ่งในโลกที่ยังไม่มีคือ
ครับ ครับผมครบหมด
time machine เราย้อนเวลาไปแก้ไขเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราดูได้จากเรื่องนี้นะถ้าอายุไม่ยังไม่ถึงจริงๆเนี่ยพยายามอย่ามีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร
ครับ ถูกต้อง นี่
ถ้ามีก็ป้องกันให้ดีที่สุดปิดประตูปิดหน้าต่างป้องกันเอาไว้
ครับผม ไม่ใช่
เดี๋ยวยุงกัดไงไอ้เหี้ยใส่
ใส่ อุปกรณ์
เพราะว่าเนี่ยขนาดถุงยางมันยังแตกได้เลยเพราะเขาก็บอกเขียนอยู่บนนั้นว่า 99% มันไม่ใช่ 1%
ไม่มีอะไรเต็มร้อย
ฉะนั้นเนี่ยวิธีที่มัน 100% จริงๆคือการช่วยตัวเองได้แนะนำไปแล้วคิดว่าโอ้ยพี่แอนพี่แอนที่ดีที่สุด
อยู่บ้านดีกว่าหน้าคอม
เหนียวเหนียวเหนียวไอสัตว์ดูถามมาโลดนะเพราะถ้าเกิดมึงดูรายการนี้แล้วมึงเหนียวมึงต้อง
มี ไม่ได้นะ
มึงเกิดอารมณ์ได้ส่วนไหนจากพวกกูนี่ก็คือที่เอามาฝากกันต้องเอามาบอกกันก่อนว่า
ไปดูถามมาโลดเอา ครับ
ตอนนี้เนี่ยนะครับผมนี่ก็ลูก2เมีย1นะฮะ
เฮ้ยเมียหนึ่งจริงเปล่า เมื่อวานเห็นมีเมียหนึ่งเมียสองเมมสองเบอร์ไหมพี่
จ่ายตังค์ไม่นับ <laughs> ไม่มีมีคนเดียวรักเดียวใจเดียว
ไอ
โอ้ยตายมึงชงมาอย่างงี้เดี๋ยวให้กูฆ่ามึงนะเว้ย <laughs> ก็ฝากถึงผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับอย่างที่เคยได้บอกไว้คราวที่แล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะเอาสปอนเซอร์ใหญ่แล้วเราเล็กนิดเดียวหรือว่าจะปิดหน้าพวกเราไปเลยหรือว่าที่เบลบอกจะสักคราวนี้สักข้างหน้าก็ได้นะสักปึ้งสปอนเซอร์ขึ้นตรงนี้ก็ได้จะให้อยู่ตรงไหนก็ได้หมดเลยนะครับผมหรือว่าจะให้เราจัดรายการแล้วก็พูดคำว่าและวันนี้สวัสดีสปอนเซอร์ด้วยนะครับผมและเรื่องวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพรีเมียร์ลีกสปอนเซอร์ด้วยนะครับ
เฮ้ย เหี้ยเกินไป
ออกไปกันนะ
แม่ครอบงำแล้ว
แต่ว่ารับรองครับผมถ้ามานี่นะครับผมรับรองได้การสนับสนุนจากครอบครัวขอบสนามแล้วก็ NR จะตามมาสมทบนะครับเจอที่ไหนซื้อที่นั่นเจอที่ไหนซื้อที่นั่นนะครับผมฉะนั้นเนี่ยกอดคอกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ
ครับผมโทรศัพท์ไปที่เบอร์นี้ขึ้นเลยเร็ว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 ครับถ้าทันโทร10 นาทีนี้
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ทีวีไดเรกไอ้สัส
จะถูก
สองมือแล้วก็เท้าสองเท้าก้าวเข้ามานะครับผมสนับสนุนขอบสนามกันได้นะครับวันนี้ติดต่อมาได้ในเบอร์นี้อย่างที่เคยบอกไว้นะครับผมไม่เคยปล่อยให้แบตหมดครับโทรมาได้24ชั่วโมงตี 5โทรมาถามก็ได้ตอนนี้กี่โมงแล้วนะครับถ้าใครโทรมากวนตีนโดนด่ากลับพ่อมึงตายนะครับแต่โทรมาได้เลยนะครับผมก็ยังต้องการเงินอยู่นะครับตอนนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ หายใจอยู่ครับนี่
เอาล่ะครับแล้วก่อนจากกันไปขอฝากรายการนี้เลยรายการใหม่ของพี่นิกโอ้โหเป็นไงบ้างให้พูดแนะนำนิดนึงดีกว่า
ครับผมก็เป็นรายการที่หมดเวลาแล้วเหรอ
เฮ้ยยัง
เอาไม่คุยกันส่งสัญญากูวางมาให้กูแป๊บเดียวเองเป็นรายการทำอาหารที่ผมเนี่ย
ครับ
คือไม่มีความรู้ไม่เคยเรียนมาก่อนไม่มีทักษะไม่มีเหี้ยอะไรทั้งสิ้นทุกวันนี้ปอกไข่ยังมีเปลือกติดลงไปในนั้นเลย
ครับผม อ๋อคือเราไม่ได้มีความรู้ไม่ได้เป็นเชฟ
ใช่แต่ว่าด้วยความที่ชอบกินมึงดูตัวกูสิก็เลยมาทำดูแล้วก็มาในคอนเซ็ปต์ที่ว่าถ้าโง่ๆอย่างผมทำได้ทุกคนก็ทำได้
อ๋อแล้วก็เลยก็คือมาดูพี่นิกทำอาหารในรูปแบบของ
ใช่
NR Sport นะครับผมภาษาเนี่ยแน่นอนแหละมันต้องเถื่อนดิบมัน
นี่ฮะ ก็มาติดตามกันได้นะครับชื่อรายการว่าร่างกายต้องการกระทะ
อยากดูรายการนี้กด Subscribe ที่ช่อง NR Sport ไว้เลยครับ
สำหรับคอบอลท่านใดนะครับตอนนี้พรีเมียร์ลีกได้เริ่มต้นขึ้นแล้วข่าวสารนี่โอ้โหกว่าจะดูจบเวลาไม่มีเสพข่าวมาติดตามได้ครับหลังเกมโค้ชคนนู้นว่ายังไงใครจะย้ายไปไหนนะครับผมตอนนี้ขอบสนามยังทำหน้าที่ทำการอยู่ทุกวันตรงเวลานะครับ
ครับผม3,700,000ไลค์แล้วนะครับผมรีบกดเข้ามา3
โอ้โห
ล้านผมบอกเลยมีรางวัลใหญ่แจก iPhone แจกนู่นแจกนี่มีเพียบ
เบลแจกรถยนต์คนละคันนะฮะที่
มันก็ตายห่าแล้วกู iPhone ก็จะกลืนน้ำลายตายห่าอยู่แล้วนะฮะแล้วถ้าใครนะครับผมอยากตามชีวิตผมนะครับผมไปเจออะไรบ้างในแต่ละวันนะครับก็สามารถกด
ครับผม
follower ได้ตรงนี้เลยนะครับ
น้องไซไลน์คนไหนช่วงนี้
เอ้ย มึงอย่าโผล่มานะ กูพยายามจะหนีจากโลกนั้นอยู่
เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันนะฮะกับ
ครับ ขอบสนามอย่าถามชื่อวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกดปุ่ม Subscribe ด้วยเอาตรงไหนข้างบนข้างล่าง
กดทั้งสองช่องเลยอันนี้ช่องขอบสนามอันนี้ช่อง NR Sport
โอเคกดด้วยกดด้วยกดด้วยขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คุยพอเราเงียบ
คิดมุงไม่ออกแล้วเว้ยคัดคัด